วันก่อน เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ที่ได้มีการอภิปรายในสภา
อืม
นะมีการอภิปรายบางส่วน เหมือนสะกิดให้นายกอุ๊งอิ๊ง
อยากจะบอกด้วยความเห็นใจครับท่านนายก
ต้องเลือกทางเดินด้วยตัวเอง
ผมเอง
ค่ะ
วันก่อนที่
ที่ทั้งสังคม
อา
รัฐมนตรีมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้บอก
ค่ะ
ฟังนายกอุ๊งอิ๊งคนเดียวไง
เข้าใจผิดในหลายๆรอบ
คุณไชยชนกชิดชอบอภิปรายในสภาวันก่อนนะเหมือนกำลังบอกให้นักการเมืองรุ่นใหม่
ผมเห็น คมหลายๆส่วน
อืม
เหมือนผมเหมือนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ต้องเลือกทางเดินด้วยตัวเอง
ตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบสูงสุดของประเทศ
เดี๋ยวลองย้อนไปฟังสั้นๆนะ
ผมอยากจะฝากกำลังใจไปสู่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะนักการเมือง Gen Y ด้วยกัน ผมอยากจะบอกด้วยความเห็นใจครับท่านนายกครับ เพราะผมเองก็เป็นคนที่ทั้งสังคม เพื่อนสมาชิก ครอบครัว เข้าใจผิดในหลายๆรอบเช่นกันครับ ผมเห็นใจครับที่ในวันนี้ สังคมหลายๆส่วน ผูกการอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบสูงสุดของประเทศ ของท่านและครอบครัว ไปกับเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติ แต่ผมอยากเรียนท่านนายกแบบนี้ครับว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ แล้วท่านเป็นคนเลือก ทางเดินของท่านเองเสมอ สิ่งที่ผมเห็น ไม่ใช่แบบที่สังคมเห็น สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่หายนะแต่เป็นโชคชะตาครับ สิ่งที่ผมเห็นคือพอเกิดสึนามิ รัฐบาลที่ถูกบริหารโดยวิสัยทัศน์ของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้ตระหนักถึงความสำคัญของงบประมาณส่วนกลางมากขึ้น ทำให้มีการเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น
คือช่วงที่อภิปรายเรื่องงบประมาณ
อืม
แต่มีบางช่วงเนี่ย
ตอนเป็น
สื่อสารถึงนายกเจนเดียวกัน
ของท่านอดีตนายกยิ่ง
ค่ะ
นะเหมือนกับ
ลักษณ์ เรามีงบประมาณ
ต้องการให้นายกเป็นตัวของตัวเอง
อืม
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องการเมืองทีนี้ส่วนนายกจะตัดสินใจยังไง แล้วจะก้าวออกมาจากเงานะบิดาได้จริงหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่ชะตากรรมหลังจากนี้นะ